ไทยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ใหม่ สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ราย ขณะที่เสียชีวิต สิบเก้า ราย หายป่วยเพิ่ม สองพันสี่สิบสาม ราย ปอดอักเสบ หกร้อยเจ็ดสิบแปด รายนะคะ ยังรักษาตัวในโรงพยาบาล สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า รายค่ะ ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า เปิดเผยรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของประเทศไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ รวม สองพันสามร้อยยี่สิบแปด รายค่ะ ลดลงจากวันก่อน โดยจำแนกเป็นผู้ป่วยในประเทศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ราย และผู้ป่วยมาจากต่างประเทศ สาม ราย รวมผู้ป่วยสะสม สองล้านสามแสนหกพันหกร้อยเจ็ดสิบ ราย เฉพาะตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกห้า เป็นต้นมา และมีผู้เสียชีวิต สิบเก้า ราย ซึ่งเพิ่มขึ้นจากวันก่อน รวมมีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า แล้ว เก้าพันสอง รายค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ก็มีผู้ป่วยรักษาหายกลับบ้านได้ สองพันสี่สิบสาม ราย น้อยกว่าผู้ป่วยใหม่ รวมรักษาหายกลับบ้านแล้ว สองล้านสามแสนห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ราย ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหลือรักษาตัวในโรงพยาบาล สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ราย ในจำนวนนี้นะคะ พบว่ามีผู้ป่วยปอดอักเสบ หกร้อยเจ็ดสิบแปด รายค่ะ นายกรัฐมนตรีชมคนไทยใส่แมสป้องกันโควิดแม้ศบคคลายล็อกแล้วชี้สวมถูกวิธีช่วยลดโอกาสการแพร่เชื้อค่ะ นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชื่นชมคนไทยส่วนใหญ่ยังให้ความร่วมมือสวมใส่หน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตนเองขณะออกจากบ้านและอยู่ในที่สาธารณะแม้ศบคและภาครัฐได้มีการผ่อนคลายมาตรการในการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าให้เป็นไปตามความสมัครใจเพื่อให้ประชาชนและผู้ประกอบการได้ใช้ชีวิตใกล้เคียงปกติค่ะ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรียังได้เน้นถึงประโยชน์ของการสวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธีว่าเป็นวิธีช่วยป้องกันตนเองลดความเสี่ยงในการรับหรือแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นทั้งไวรัสที่ทำให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า โรคระบบทางเดินหายใจโรคติดเชื้ออื่นๆที่อาจเจอได้ในปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุขจึงยังแนะนำให้ประชาชนทั่วไปสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสถานที่หรือในพื้นที่แออัดมีการรวมกลุ่มคนจำนวนมากไม่สามารถเว้นระยะห่างได้หรืออากาศระบายถ่ายเทไม่ดีโดยเฉพาะกลุ่ม หกศูนย์แปด ผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวหญิงตั้งครรภ์ผู้ติดเชื้อและผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อควรสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วยค่ะ ศุภชัยชี้สสภูมิใจไทยเป็นองครักษ์ในศึกอภิปรายได้ทุกคนขอสายันอย่าบงการข้ามพรรค นายศุภชัยใจสมุทรนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถึงการตั้งองครักษ์ของพรรคภูมิใจไทยในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะถึงนี้ว่าสำหรับพรรคภูมิใจไทยนั้นนะคะทุกคนเป็นองครักษ์ได้ไม่จำเป็นต้องตั้งใครขึ้นมาส่วนที่มีข่าวว่านายสายันยุติธรรมสสพรรคพลังประชารัฐตั้งองครักษ์พิทักษ์รัฐบาลขึ้นมาโดยจะใช้ตำราพิชัยสงครามให้นายชาดาไทยเศรษฐ์สสพรรคภูมิใจไทยร่วมเป็นทัพหลังนั้นนายศุภชัยกล่าวว่านายสายันอยู่คนละพรรคกันจะมาบงการข้ามพรรคได้อย่างไรและยืนยันว่าสสของพรรคภูมิใจไทยไม่ต้องไปร่วมเป็นองครักษ์กับใคร กระทรวงพาณิชย์ไม่ห่วงไทยขาดแคลนอาหารฉวยโอกาสช่วงวิกฤตเร่งขายทดแทนหลายประเทศห้ามส่งออก นายภูสิทธิ์รัตนกุลเสรีเริงฤทธิ์อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือ ดี ไอ ที พี กระทรวงพาณิชย์เปิดเผยสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ข่าวว่าจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ทำให้หลายประเทศมีความกังวลในความมั่นคงทางด้านอาหารและมีการสั่งระงับการส่งออกไปแล้วกว่า สิบ ประเทศนั้นทางกรมมองสถานการณ์ดังกล่าวนะคะเป็นโอกาสในการส่งออกสินค้าอาหารของไทยเข้าไปทดแทนสินค้าจากหลายประเทศที่สั่งระงับการส่งออกค่ะซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างทำแผนผลักดันการส่งออกในช่วงครึ่งปีหลังโดยจะมีการรวบรวมปัญหาและอุปสรรคต่างๆรวมถึงโอกาสในการส่งออกของไทยจากทูตพาณิชย์ในแต่ละพื้นที่เพื่อผลักดันให้การส่งออกของประเทศเติบโตได้อย่างต่อเนื่องค่ะและไม่ห่วงว่าประเทศไทยจะเกิดวิกฤตในเรื่องของการขาดแคลนอาหารเนื่องจากประเทศไทยนะคะเป็นประเทศผู้ผลิตไม่ได้เป็นประเทศผู้นำเข้าค่ะและส่วนใหญ่สินค้าอาหารในประเทศนะคะที่ผลิตจะเกินความต้องการของการบริโภคในประเทศจนต้องมีการผลักดันส่งออกอยู่แล้วสินค้าหลายชนิดได้ประโยชน์จากวิกฤตทำให้ราคาจำหน่ายสูงขึ้น นายกสมาคมค้าทองคำมองราคาทองสัปดาห์หน้าขยับขึ้นหลังปรับฐานคาดกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้าถึงหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญสหรัฐ นายจิตติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมค้าทองคำเปิดเผยสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่าสัปดาห์หน้าราคาทองคาดว่าอาจจะขยับราคาขึ้นอีกรอบค่ะหลังรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะปรับฐานในระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ควบคู่กับความชัดเจนของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดที่ทำให้การลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตเคอเรนซีปรับตัวลงรุนแรงทำให้การลงทุนในทองคำที่มีความมั่นคงนักลงทุนจะหันกลับมาลงทุนมากขึ้นในราคาระดับนี้รวมไปถึงการเข้าซื้อของกองทุนขนาดใหญ่นะคะที่อาจทำให้ราคาทองคำขยับปรับตัวขึ้นได้ในสัปดาห์หน้าโดยคาดว่าจะอยู่ในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญสหรัฐต่อออน แต่ความผันผวนนะคะอาจมีในช่วงการปรับฐานราคาซึ่งอาจย่อตัวก่อนปรับตัวดีดขึ้นในระยะปลายสัปดาห์ดังนั้นค่ะนักลงทุนควรรอจังหวะการเข้าซื้อที่เหมาะสมเพื่อทำกำไร จังหวัดน่านฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากสองอำเภอขณะปภ.แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงแปดร้อยกว่าหมู่บ้านในสิบห้าอำเภอเฝ้าระวังต่อเนื่องค่ะ นายวรวิทย์อินตใจหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านเปิดเผยสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถึงเหตุอุทกภัยในพื้นที่ว่าช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมามีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนทำให้เกิดฝนตกสะสมหนึ่งร้อยกว่ามิลลิเมตรส่งผลน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่สองอำเภอได้แก่อำเภอปัวอำเภอเชียงกลางรวมสามตำบลสามหมู่บ้านมีบ้านเรือนชาวบ้านได้รับผลกระทบเล็กน้อยเพียง สองถึงสาม หลังคาเรือนเท่านั้นและอยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายเพิ่มเติมโดยน้ำท่วมที่จังหวัดน่านจะเป็นลักษณะมาเร็วไปไวค่ะไม่ท่วมขังนานแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะทางปภ.ก็ได้มีการแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยต่อไปอีก สองถึงสาม วันซึ่งจากการสำรวจพื้นที่เสี่ยงภัยทั้งน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มแล้วมีประมาณแปดร้อยกว่าหมู่บ้านจาก หนึ่งพัน กว่าหมู่บ้านใน สิบห้า อำเภอทั้งนี้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยสามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือทางไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุหนึ่งเจ็ดแปดสี่โดยเพิ่มเพื่อน ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม และสายด่วนนิรภัยหนึ่งเจ็ดแปดสี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยค่ะ สภาพอากาศวันนี้ค่ะประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ พยากรณ์อากาศวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าลักษณะอากาศยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันตกโดยมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมได้เลื่อนขึ้นไปพาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวตอนบนเข้าสู่พายุโซนร้อนชบาที่ปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนใต้ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะโดยมีคลื่นสูงอยู่ที่ สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรค่ะส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่หกกรกฎาคมหกห้าค่ะ โดยพายุโซนร้อนชบาปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนใต้คาดว่าจะอ่อนกำลังลงตามลำดับในระยะต่อไป โดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยค่ะ ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News